และสัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังอยู่กับคุณหลุยส์สกอตอีกหนึ่งสัปดาห์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีอีกรอบหนึงครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเราได้เจาะประเด็นไปแล้วว่าเพราะอะไรทำไมหลุยถึงชอบเกี่ยวกับเรื่องรถบิ๊กไบค์
ครับ
นะฮะและใช้มากี่คันแล้วมีคันไหนบ้างซึ่งวันนี้ที่ขี่มานะครับก็จะเป็นคันนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
เราจะมาเจาะลึกดูว่าของคุณหลุยเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ของคุณหลุยเนี่ยใช่ มีอะไรบ้างนะฮะแหมเมื่อกี้ผมพูดผิดไปนิดนึงผมตกใจตัวเองเลย
<laughs> ครับ ครับตกใจ
ฮะหลุยครับ
<laughs> ครับครับ
คันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคันที่เท่าไหร่ของหลุย
เป็นคันสุดท้ายครับ เป็นคันที่สี่ครับ
คันที่สี่
ครับผม
ใช้มาแล้ว
ทั้งหมดมีตอนนี้ผมขายไปแล้วคันหนึ่งครับ
อ๋อก็คือตอนแรกคันแรกที่มีก็คือ
ครับผม ก็มีตัว R1 ใช่ครับผมและคันที่สองที่ซื้อมาก็คือเป็นตัวนี้
R1 ใช่ไหม อ่าฮะ ครับ อ๋อคันที่สองคือตัวนี้เลย
ใช่ครับผมคือตัวนี้เลยแล้วก็มาเป็น
ครับ
48
อ๋อ48คันที่สาม
ครับผม แล้วก็คันที่สี่เป็น Tenere ครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าเรามารู้ทีหลังครับอย่างเงี้ยฮะคือเราก็พยายามที่จะบอกหลาย ๆ คนว่าต้องทดลองขับให้มัน
อ่า
รู้ให้รู้ตัวเองให้มากที่สุดนะครับ หมายถึงว่าลองตอนแรกเรา 48 เราเห็นปุ๊บแล้วเราชอบรูปทรง
ว่าเราชอบ feel ไหน อือฮึ
แต่ว่าการขับขี่เนี่ยเราขับใกล้
ใช่ใช่
ๆ เราไม่ได้เคยได้ขับออกนอกพื้นที่สักเท่าไหร่ครับ
ครับ อืม ครับผม
เราซื้อไปปุ๊บไม่ใช่ครับ
มันไม่ใช่
<laughs> มันไม่ใช่จริง
ตัวเราใช่ไหม
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
อาจจะเพราะว่าด้วย body ของหลุยด้วยป่ะ
ใช่รูปลักษณ์ของเราด้วยเราตัวใหญ่ด้วยครับแล้วก็มอไซค์ค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงแล้วมันจะไม่จิโกจิโกนิดนึงเวลาเราขับออกต่างจังหวัด
อา ครับ อืม อะฮะ
หรือว่าเราขับออกนอกพื้นที่ไปนิดนึงออกความเร็วนิดนึงมันจะต้านลมนิดนึงครับค่อนข้างที่จะอันตรายสำหรับผมครับเพราะว่ารับลมเต็มๆ
ๆครับ อาใช่ๆๆ โอเคเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันดีกว่ารุ่นนี้หลุย
ครับ
เขาเรียกว่ารุ่นอะไรครับ
รุ่นนี้เป็น Harley Night Rod 09 ครับ
Harley
Special
Night Rod 09แต่เท่าที่พี่เคยเห็นมาเนี่ย Night Rod มันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นั่นน่ะสิ
แต่เหตุผลที่ผมเลือก Night Rod เนี่ยเพราะเครื่องด้วย
ครับ
เครื่องมันยังมีกึ่งสปอร์ตนิดนึงเพราะว่า Porsche มันจะเป็นคนออกแบบดีไซน์ให้
อะฮะๆ
อันนี้เป็นการร่วมมือกัน Harley กับ Porsche
อ๋อ
ใช่ครับ มันก็เลยมันเป็นกึ่งสปอร์ตนิดนึง ผมก็เลยชอบเครื่องแต่รูปลักษณ์เนี่ย
ครับ
ความจริงแล้ว original มันก็เป็นสไตล์ของ Harley
แต่ดูๆแล้วเนี่ย
ซึ่ง
เปลี่ยนไปเกือบหมดเลยนะ
เปลี่ยนเกือบทุกอย่างครับนอกจากเครื่องมีเครื่องมี
ยกเว้นอะไรบ้างครับเครื่อง
pulley swing arm ไม่ได้เปลี่ยนแชสซีไม่ได้เปลี่ยนcosmetic
อะฮะ
ทั้งหมดเปลี่ยนหมดเลยครับ
โอ้โฮ
คืออะไรที่เห็นอยู่ภายนอกเนี่ยคือเปลี่ยนหมดเลยครับ
เพราะอะไรถึงเปลี่ยน
เพราะว่ามันทันสมัยขึ้นมาหน่อย
ความ
เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบความเร็วและหนึ่งเป็นความจริงแล้วผมชอบรถสปอร์ต
อะฮะ อา
แต่ว่าเวลาเรามาขับฮาร์เลย์เรายังมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเรายังไม่จิ๊กโก๋พอ เรายังชอบในความสปอร์ตอยู่
อ๋อ
เราก็เลยเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้มันเป็นสปอร์ตนิดนึงครับ
อะฮะๆ ครับ คันนี้โหลดลงไปด้วยไหม
เปลี่ย
เปลี่ยน
น progression
โช้ค ใช่ไหม
suspension ไปครับมันก็เลยทำให้มอไซค์มันนั่งค่อนข้างที่จะเตี้ยลงมานิดนึงครับ
อะฮะๆ ใช่ ถ้าเท่าที่ดูเนี่ยหลุยส์ลองคร่อมให้ดูหน่อยได้ไหมครับ แล้วเวลาหลุยขี่ไปปุ๊บเนี่ย แล้วไปเจอเนินเนี้ยทำไงอะ
ก็ไหล
ต้องเลื้อยเอา
<laughs> ก่อนที่เราจะไหลนะฮะก็ซ้ายขวาก่อนครับ
<laughs> ต้องมองกัน
โอเคไม่มี
เออฮะ
ไหลเลยฮะ
เออ
เพราะค่อนข้างที่จะเตี้ยนิดนึง
ครับ
แล้วก็แข็งด้วยฮะโช้คแข็ง
โช้คแข็งด้วย มันเป็นสไตล์เขาเรียกว่า
กว้าง
racing
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มันออกแนว drag นิดนึงด้วยครับเพราะว่า
drag ด้วย
ยางหลังหนาด้วยครับ
อ๋อครับผม
มันก็เลยออกจะนอนออกแนวประมาณอย่างนั้น
ในรถคันนี้นี่เครื่องเท่าไหร่ครับหลุย
จริงๆแล้วมัน1,300 1,300 1,300ซีซีแต่ว่าใน
ครับ อือฮึ
book เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ1,200 1,280กว่า
กว่า อ๋อแต่เราไม่ได้ไปยุ่งเครื่องเราไม่ได้ไปแต่งเพิ่มใช่ไหม
ใส่ Super Tuner ไปครับ
ไม่เอาแล้วบอกเมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้แตะตัวเครื่องฮะแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะอยู่นอกเครื่องเพื่อที่จะให้เครื่องมัน
อ๋อโอเค
เร็วขึ้นนิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
ให้มีความแรงขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
แล้วชุดแต่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นชุดแต่งของอะไรครับ
No Limit Custom ครับที่เยอรมนีครับ
อืมเขาผลิตให้กับ
เป็น
รุ่นนี้โดยเฉพาะหรือเปล่า
ความจริงแล้วเขาทำให้กับทาง V-Rod
อ่าฮะ
Harley V-Rod กับ Night Rod 2 รุ่นนี้
ครับ
ครับผมเพราะว่ามันรูปทรงมันเป็นอย่างที่บอกครับมันค่อนข้างที่จะ
อือฮึ
racing เขาทำได้แต่ว่า
อันนี้คือตัวถังทุกอย่างก็เป็นของแต่งหมดเลย
ใช่ครับอันนี้แต่งหมดเลยครับเปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนโช้คหน้าเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วพูดถึงสีนะครับสีอันนี้คือเราเป็นสีที่เราเลือกเองหรือว่ามันมาแบบนี้อยู่แล้ว
สีที่มานี่เป็นสีดำส้มครับแต่ว่า สีดำแต่ว่ามี stripe สีส้มมันจะเป็นขีดสีส้มดำส้มแต่ว่าผมที่เลือกสีนี้เนี่ยผมไปผสมกับช่างสีเลยคือบอกเขาว่าอยากได้เพิ่มสีตรงนี้อยากได้เพิ่มไปเรื่อยๆความจริงแล้วผมเป็นคนชอบสีน้ำเงิน
อ่าฮะ ดำส้มใช่นะ อือฮึ อือฮึอือฮึ
ผมก็บอกเขาว่าอยากได้น้ำเงินเข้มๆหน่อยเขาก็ทำอันนี้มาให้เราก็ เพิ่มแต่งไปเรื่อยๆคือสีนี้ เอาหมายถึงว่าถ้าผมไปขูดหรือว่าไปทำมันพังเนี่ย
ครับ ต้องผสมสีใหม่เลย
ผม ผสมทำไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครับมันต้องเปลี่ยนทั้งคันแล้วครับ
ไม่ได้แล้วใช่ไหม ต้องเปลี่ยนทั้งคันแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น custom เลยได้เลยไหมพูดว่าเป็น custom bike ได้ไหม
ถ้าพูดได้ครับว่าเป็น custom bike ครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยไอตัว
อือฮึ
custom นี้ มันน่าจะ custom มากกว่าประมาณปี 2 ปีที่แล้วตอนนี้รู้สึกจะมีคนมีมากขึ้นแล้ว
อือฮึ อ๋อ
ผมเห็นแบบคัน2คันที่เขายังวิ่งอยู่ผมก็เลยแบบโอเคมันน่าไม่น่าจะ
ครับผม อือฮึอือฮึ
custom ตอนนี้แล้ว
เอาไม่ใช่ แล้วคันนี้เนี่ยเปลี่ยนท่อมาเป็นของนี่ของอะไรฮะ
Vance & Hines ครับ
Vance and Hines
นะครับ
นะฮะ
Vance & Hines
โอ้โหทุกอย่างนี่ถือว่าเปลี่ยนมาเกือบหมด
ก็เกือบครับไอ้พวกไฟเลี้ยวพวกอะไรเปลี่ยนหมดเลยครับ
เป็นชุดแต่งหมดเลย
ชุดแต่งหมดเลยครับ
ราคานี่เทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งได้ไหมเนี่ยถ้าชุดแต่งเนี่ย
ถ้าชุดแต่งรวมอะไรสีด้วยก็น่าจะ300,000 กว่า
ประมาณ300,000 กว่านะฮะ
300,000 กว่า
สำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะรถสไตล์แบบ เขาเรียกอะไรฮะรถ ที่มีเขาอยู่แล้วเนี่ยแต่เราอยากจะทำให้มันเป็นแบบสไตล์ของเรา
ครับ ครับ
ใช่ไหมเป็น custom ของเราในลักษณะแบบ รูปแบบของเราเลยก็นะฮะคันนี้ก็เป็นคันหนึ่งที่แบบเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะคันนี้เวลาไปขี่ไปต่างจังหวัดแล้วเป็นไงบ้างอะ
ครับผม
เคยไปไหม
เมื่อยหลังมาก
ผมเชื่อ
อย่างที่บอกพี่ว่าถ้าเราต่างจังหวัดปุ๊บมันต้องเป็นเทเนเล่แล้วฮะ
ฮะ ขออนุญาตคล่อมหน่อยนะฮะหลุ
ได้เลยพี่
ยคิดดูสิครับ ขนาดหลุยนั่งเนี่ยขาหลุยยังแบบเหยียดเลยใช่ไหม
อ่า เอาครับ
ดูขาพี่นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ
<laughs>
ถ้าผมขี่เนี่ยรับรองว่าไม่เกินโค้งหน้านะฮะ เพราะว่าตัวถังตัวขาผมเนี่ยต้องติดกับถังแล้วอะ
แล้วถ้าเราบิดไปปุ๊บก้นมันก็จะเลื่อนไปข้างหลัง
แล้วขาต้องยืดอีก คนก็จะหลุดลงมาอีกเพราะฉะนั้นผมว่า
แล้วขาจะหลุด
โอ้โหหลุดแน่นอนเพราะฉะนั้นรถของใครก็ต้องเป็นของมัน
เป็นของมันใช่ครับความจริงแล้วเขาวัด
นะ
custom อยู่แล้วฮะเขา
ครับ
ก็วัดให้เราให้วัด
อ๋อตัวระยะขาเราด้วย
ระยะขา
อ๋อ แหมคันนี้ถือว่าเป็นรถที่เอาไว้ขับขี่คนเดียว
ใช่ครับเห็นแก่ตัวครับคันนี้เป็นมอไซค์เห็นแก่ตัวนิดนึง
<laughs> เอาเนี่ยก็เรามีหลายคันใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า โอ้ ถามนิดนึงเวลาเราขี่ไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มเนี่ยเคยเจออุบัติเหตุอะไรบ้างไหม
อุบัติเหตุมีครับปูชีฟ้าครับจำได้แม่นเลยครับ
ไปภูชี้ฟ้า คันไหนฮะ
ไปนั่นคืออาวันครับไปคว่ำที่ปูชีฟ้าครับแต่ว่าความจริงแล้วอุบัติเหตุของผมเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุที่
อ่า
มันเป็นความโง่ของตัวเองมากกว่าถ้าพูดได้ง่ายๆคือไปกลับรถแต่ไปกลับรถบนเนินอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ๋อไปกลับรถบนเนินที่กลับบนเนิน
กลับรถบนเนินเสร็จเวลาเรากำลังกลับรถอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเทมาข้างหนึ่งนั่นแหละฮะคว่ำแล้วก็กลิ้งลงมาเรื่อยๆเลยฮะ
ครับ จะหนักใช่ใช่ใช่ โอ้โหกลิ้งออกมาเลย
กลิ้งลงมาเรื่อยๆเพราะว่ามันยั้งไม่อยู่แล้วฮะเวลาเราตกมอไซค์ปุ๊บมันเป็นแรงผลักเราอยู่แล้วฮะมันผลักปุ๊บมัน
เออใช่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 
คราวนี้ไม่เราก็หดมือหด
กลิ้งนี่คือ กลิ้งนี่คือตัวหลุยหรือว่ารถ
แล้วมันก็ รถนิ่งเลยครับมันล้มผมแล้วมันขูดลงมานิดนึงครับ
อ๋อล้มแปะใช่ไหม อ่าฮะ
แต่ว่าตัวเราเนี่ยแหละฮะมันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประสบการณ์ใช่ครับ
นั่นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้ว นะอย่างน้อยในการจะกลับรถในที่ที่ชันเนี่ย
ที่ฉันไม่ควร
เราจะเลี้ยวอย่างนี้ไม่ได้แต่ถ้าเราถอยขึ้นแล้วถอยหลังลง
ใช่แต่ว่าเราก็ต้องเอนเราต้อง balance มอไซค์ให้ดีครับ
มันยังได้อยู่ ใช่ เพราะฉะนั้นผมว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะอยากให้หลุยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยในเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนแล้วก็การขับขี่ปลอดภัย
อ๋อก็อย่างแรกครับคือ safety ครับโดยเฉพาะว่าสำหรับใครที่ขับรถ superbike หรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องซีซีใหญ่เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่อันตรายอยู่แล้วเพราะมันแรงมันเร็วบิดแป๊บเดียวไมล์มันจะขึ้นค่อนข้างที่จะไว
ครับ อืม ครับ อืม
เราก็ควรที่จะมีอุปกรณ์ที่ safety กับตัวเองมากที่สุดหมวกกันน็อกสำคัญที่สุดครับ
ครับ อา
แล้วก็เคารพกฎจราจรด้วย
ครับ
ก็มีไฟเลี้ยวให้ครบเราก็ก่อนออกจากบ้านเราก็ควรที่จะเช็คสม่ำเสมอครับว่าไฟเลี้ยวของเราใช้ได้เบรกเราใช้ได้เพราะว่าถ้ามีรถมาชนตูดถ้าเราไม่มีเบรกไฟเบรกแล้วมาชนตูดเรานี่เราเจ็บหนักครับ
อืมๆ อืมๆ ใช่ไหม แต่ก็ผิดนะ ใช่ๆๆ
ก็อันตรายครับก็แล้วก็เลือกมอไซค์ให้เลือกให้ชัวร์ก่อนนะครับว่าเราต้องการรุ่นนี้
อะฮะ
เพราะว่ารถพวกนี้เวลาเราซื้อปุ๊บมันค่อนข้างที่จะราคาแพงถ้าเราซื้อไปปุ๊บแล้วไม่ถูกใจเราภายหลังแล้วมาขายนี่
ใช่ แล้วต้องมาขายอีกเนี่ย น่าช้ำใจเนาะ
เหมือนขายลูกเลย
ใช่
ก็ช้ำใจนิดนึงครับ
ครับ
ก็ ต้องให้แม่นครับ
สุดยอดอ่ะตอนนี้ให้หลุยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าเรื่องของผลงานเรื่องอะไรอย่างงี้
ครับผมตอนนี้ผลงานก็มีของ Six Sense กำลังถ่ายทำอยู่ครับ
ครับ
แล้วก็คอนเสิร์ต IS Meeting ก็จะ
เพิ่งจบไป
อ๋อเพิ่งจบไปอ๋อนึกว่า
แล้ว ก็เป็นตามดูได้ทาง DVD ต่างๆนะฮะ
<laughs> ครับ จะได้ครับ ครับผมก็ติดตามไปเรื่อยๆครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณหลุยมากๆนะครับที่ให้โอกาสทางรายการของเราได้เจาะลึกทั้งเรื่องของส่วนตัวด้วยแล้วก็ของมอเตอร์ไซค์ด้วย
ขอบคุณมากครับ ครับ ครับผม
นะฮะสุดท้ายแล้ว ถ้าเปรียบมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นผู้หญิง คิดว่าจะเป็นผู้หญิงแนวไหนฮะหลุย คิดหนักเลยเนาะ
<coughs> มันพูดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะค่อนข้างหนาและใหญ่
ฮะ อ๋อฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นช่วงเอวใช่ไหมครับช่วงเอวเล็กมากนะครับ
ช่วงเอวฮะ ครับ
ก้นนิดเดียว อันนี้
อ๋อก็จะเป็นผู้หญิงสไตล์
นะครับก็
ทรงโตนิดนึง
ครับ
ครับเป็นผู้หญิงเซ็กซี่ไหมหรือว่าดุดันหรือว่ายังไง
ผมว่าน่าจะดุดันครับ
หรือว่าน่ารัก
น่าจะดุดันครับ เพราะค่อนข้างที่จะแรงครับ
เป็นผู้หญิงทรงโตและดุดัน
ทรงโตดุดันด้วยครับ
ขอให้มีความสุขกับรถคันนี้ต่อไปขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณหลุยครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ